น้อยหมวกแดงขอชมรับฟังได้เลยนะคะ เด็กหญิงตัวเล็กจิ้มลิ้มกระจุมกระจิ่มชุดแดงหมวกแดง พ่อแม่ปู่ย่ายายตาพากันเรียกว่าหนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่งแม่เตรียมผลไม้ขนมนมไข่ใส่ตะกร้าตะแกรงให้ไปฝากคุณยายท้ายป่าหนูน้อยตั้งท่าทะมัดทะแมง แม่เตือนว่าอย่าเชียนแชร์ให้ไปถึงแต่ฟ้าแจ่มแจ้งแจ้งกลางทางถ้าเจอหมาป่าหนีให้ไกลนักหมาป่าชอบแกล้ง โบกบานโบกมือไว้บายหิ้วตะกร้าหวายตะกล่องตาแก่ง เดินไปร้องไปเต้นไปชมนกชมไม้ฟ้าใสแจ่มแจ้ง ดังคำแม่บอกเด็กกลางทางโป๊ะเชะหมาป่ามาแกล้งฮัลโหลสวัสดีจ้ะจะไปไหนจ๊ะหนูน้อยหมวกแดง มาเล่นกันก่อนปะไรดีไหมดีไหมหนูน้อยหมวกแดง อืออือไม่เล่นหรอกจ้ะเล่นหน่อยเถอะนะหมาป่าพูดแซง หมาป่าจะกล้ายืนเท่มาเล่นซ่อนหาเมนูน้อยหมวกแดง อืออือไม่เล่นหรอกจ้ะเล่นหน่อยเถอะนะหมาป่าพูดแซง หมาป่าจิบปากลอยหน้ามาเล่นซะเล่นจะเอกเมนูน้อยหมวกแดง อืออือไม่เล่นหรอกจ้ะเล่นหน่อยเถอะนะหมาป่าพูดแซง เก็บดอกไม้กันนะหนูน้อยหมวกแดง ลืมคำแม่เตือนก่อนมามัวแต่ลันลาขาวเหลืองแสดแดง เพลิดเพลินเดินเก็บดอกไม้จำคำแม่ได้หมาป่าชอบแกล้งตาโตโอโอตกใจนี่ถือเล่นไปสุดฤทธิ์สุดแรง หมาป่าวิ่งโปทันทีรู้ทันรู้ที่ลัดเลาะรู้แหล่งถึงปุ๊บเคาะประตูปั๊บไม่มีเสียงรับแปลกแปลกแปลงแปลง เปิดประตูมองมองเนียงเนียงเห็นยายบนเตียงนอนเอียงตะแคง ทำไมยายแปลกหน้าดูหน้าตาหัว ทะเม่งทะเม่ง ทำไมยายแปลกทำไมไม่เหมือนเคยเป็นแข็งเหมือนเล่นเหม็นแข็งแข็ง ยายขยับช้าช้ามาจ้องหนูน้อยมองมองทะเม่งทะเม่ง ยายทำไม ยายขยับช้าช้ามาจ้องหนูน้อยมองมองทะมิ่งทะมิ่ง ยายจ๋าทำไมหูใหญ่ไว้ฟังหลานยายหนูน้อยหมวกแดง ยายจ๋าทำไมตาใหญ่ไว้ดูหลานยายหนูน้อยหมวกแดง ยายจ๋าทำไมจมูกใหญ่ไว้ชอบหลานไงหนูน้อยหมวกแดง ยายจ๋าทำไมฟันใหญ่ไว้กินหลานไงหนูน้อยหมวกแดงหมาป่ากระโดดไล่จับจะงับจะงับหนูน้อยหมวกแดงหมาป่าต้อนหน้าต้อนหลังหนูน้อยคอยลองวิ่งเล่นเต็มแรง นายพรานพับพบพอดียิงธนูทันทีหมาป่าแอ้งแม้ง ช่วยกันง้างปากหมาป่าคุณยายออกมาก็ย่องก็แย่งขอบใจขอบใจที่พอช่วยยายช่วยหลานนายพรานยิ้มแฉ่ง ขอบคุณ